เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree กันอีกแล้วเนาะ นี่น่าจะเป็นตอนจบของเกมนี้ละนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มากับจันทรคราสยอดดาบหรือว่าคาตานะมูนเวลนั่นเอง บอกได้เลยว่าวันนี้จะไปลุยแบบตึงๆกันเลย ไปเลย let's go วิ่งไปเลย
I thought I'd see you here.
กะแล้วเชียวว่าจะต้องได้พบกับเจ้าที่นี่
Time.
ไม่ได้เจอกันเสียนาน เลย
It was never kindly Miquella Lord.
เจ้าไม่ได้เดินตามรอยของท่านมิเคล่าแต่
The Erdtree was
ตามการชี้นำ ของพฤกษาทองมาใช่ไหม
so that you might ascend to lordship.
เจ้าคือผู้ ที่จะขึ้นเป็นราชา
Why come to these lands to begin with?
ถ้าเช่น นั้น ทำไมถึงมาที่นี่
I suppose it must be what His Eminence,
คงเป็นความปรารถนาของท่าน
or perhaps the Erdtree, desired all along.
มิเคล่า ไม่ก็พฤกษาทองเช่นนั้นหรือ
The clashing of the favored lords,
ให้เหล่าราชาได้ประจันหน้า
such that one would prevail.
และตัดสินให้รู้แพ้รู้ ชนะ
So be it. If you insist upon facing Miquella the Kind,
เอาเถอะ หากเจ้ายืนกราน จะ ไปหาท่านมิเคล่า
then I will run you through whoever you might be.
ข้าก็จะ ใช้ดาบทะลวงให้สิ้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
Don't tarry here.
ข้าจะรอเจ้านะ เฮ้ย เราได้เจอกับเรดาร์ตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ย เราสู้ด้วย แต่เราแบบ เฮ้ย มีพวกไง อัญเชิญอันบาร์ก กับใครอีกคนนึง อุ้ย นี่มันเทียวริเย่ bro come on man งั้นเราก็ขอ buff ก่อนนะ ฮึบ แล้วก็ฮึบ โช แล้วก็เข้าเลย ไปครับ มา
Don't you dare approach Miquella the Kind.
เข้ามาละ อย่าบังอาจเข้าใกล้ท่านมิเคล่า
Needle Knight's Leda,
เพราะอัศวินเข็ม เรดาร์
Dryleaf Dane, and our allies
เดนผู้โรยลา และเหล่าสหายของเรา
will never allow this.
จะไม่ให้ยกช่วยจะไม่ยกโทษให้เจ้าเป็นอันขาด
I am the Redmane Freya.
อุ้ยราชสีแดงเฟย่า come on นี่
Hope for a worthy opponent.
โดนแรง นะ โดนแรงนะ ฮึบโอ้
This is our moment.
ยปลาอะไรมาปลาอะไรมา
Remember.
ตั้งท่าฮึบโชว์ ใจเย็นนะใจเย็นนะเราแรงนะครับเราแรงแรงนะครับแรงนะ เล่นไกลเหรอเล่นไกลเหรอใจเย็นนะ เราวิ่งมาแล้วโชว์ตรงนี้อุ้ยเขาบล็อกแบบบล็อกรัวมากเลยอ่ะ เราไปก่อนเราไปก่อน อุ้ยมีคนมาอีกแล้ว ชึบชึบผู้มีเขา สองตัวสองตัวแล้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 วที่เราอัญเชิญอ่ะไปไหนแล้วฮึบโชว์โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะเฮ้ยอันบักมาแล้วอันบักมาช่วยแล้ว <laughs> Help me bro Lend me your hand เออ ไปละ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 ฮึชึบปึ๊บโชว์สับสองสยองขวัญมานะมานะฮึบโชว์เจ้าเจ้า ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ มันฟันไม่พักเลยมันฟันไม่พักเลยขอรีก่อนขอรีก่อนขอรีก่อน เฟย่าเฟย่าตามเราเฟย่าตามเราเฟย่าตามเรา ตามมาสองตัวด้วยตามมาสองตัวด้วยลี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 
The Erdtree's rightful lord.
มาแล้วมาแล้วเ อาผู้มีเขาก่อนแล้วกันเดียนะเดียนะ ฮึบ
Such as it is, this battle could not be more fitting
ดื่ม โอเคกัน damage หนึ่งที
for the birth of a new god and the coming of a lord.
หลบได้ สวยหลบได้ สวย ลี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  <laughs> เสียฟรีอีกแล้ว
Surrounds
เสียฟรีอีกแล้วมันเสียฟรีอีกแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
heart aflutter.
เอาสับไม่โดนนะสับเบ้าหรอสับเบ้าหรอตายนะตายนะตายนะ
Were
นี่ตายไปแล้วหนึ่งสวย
in your
มาไอ้น้องคิดบัญชีผู้มีเขา เดินตามเรากันจังล่ะเดินตามเรากันจังเลยนี่ ฮ่าฮ่าพุทโธ เดนมาเดนมาไอ้น้องเดนตายนี่ ไปเลยครับเพื่อนไปเลยครับเพื่อนฮึชึบฮึบโช ฮึบฮับชึบโช นี่โอ้ทำไมมันฟันไม่ค่อยเข้าเลยอะมีการเวทเยอะหรอหืมผมไม่ดื่มด้วยโอ้
I'm sorry,
เรดาร์มาแล้วเรดาร์มา แล้ว
speaking to you as a compatriot.
เรดาร์มาแล้ว
Stood before the withered arm.
กลางอากาศเลยกลางอากาศเลยเป็นไงล่ะฮะเรนะเรนะอุ้ย ดื่มหมดหรอดื่มหมดหรอคอแห้งเลยดิ คอแห้งเลยดิคอแห้งเลยดิ <laughs> เรนะปลาหรอปลาหรอชึบฮึบฮับโชนี่พูดทำไมเขามีการเวทกันเยอะจังเลยอ่ะเราแบบปาดไม่ค่อยเข้าเลย เดินมาทำไมก่อนฟันฟันธรรมดาก็ได้นะ อย่าบอกว่าเราใช้เป็นแค่ skill นี่ <laughs> ถึงตาเจ้าแล้วเรด้าฮึบชึบฮับโช ฮึบชึบฮับโช ฮึบชึบฮับโช อุ้ยไม่โดนนี่
Thank you.
โอ้
Make the world.
stamina หมดก่อนตาสุดท้าย ในดาบเรด้าขอบคุณครับ ได้โซเยอะด้วย ว้าว แล้วมาเยอะจัดไงอย่างกับซีวิลวอร์ ฮึบ ให้ชุดกับดาบด้วยขอบคุณฮะ โล่เราได้แล้วเนาะของเขาอ่ะ อันนี้ก็ได้ชุดกับดาบเขาด้วยเหมือนกัน อันนี้ได้อะไรหรอครับได้หมัดนะ มาเยอะมาเยอะบอกเลยอุ้ยนี่ไงอีกอันนึง เสื้อกรอเรด้าขอบคุณฮะ เสื้อสวยเหมือนกันนะเนี่ยเปลี่ยนดีหรือเปล่า ขอไปต่อก่อนนะมีนั่งพรไหม ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่มีนะครับอืม ขึ้นลิฟต์ไปก่อน ติดตะเกียงแป๊บมืดเกิน แล้วเราก็ขึ้นมาชั้นต่อไป โอ้ย สวัสดีครับอ่าผู้เฒ่าอันบัก
Righteous Tarnished.
ท่านผู้มัวหมอง
That was an astounding battle, to be sure.
เมื่อครู่เจ้าสู้ได้ อย่างงดงามนัก
Now I suppose this leaves only one.
<laughs> เราวิ่งหนี รัวๆเลยนะ
But in truth, I cannot calm my quivering.
อย่างที่คิด ตัวข้าสั่นเทาไม่สลด
Challenging a god is no small matter.
อ๋อฮะ เอ่อ เกี่ยวกับเทียวเรี ยโบรครับ
I'm afraid I underestimated the man.
ข้ามองท่านผู้นั้นผิดไป
Appearing frail in both body and mind,
เขาเปราะบาง ทั้งกายและใจ
I presumed he'd be like to stumble upon the field of battle.
ไม่เหมาะจะไปสู้รบปรามือกับ ใคร
What a fool I was. He serves another master, but Sir
ตาข้า คงจะสะเพร่า ท่านทิโรเย่ยังสู้ได้ยอดเยี่ยม
performed magnificently.
อ่า
Perhaps he too quivers with anticipation,
เขาเองก็คงจะสั่นสู้อยู่บ้าง
as do we.
เช่นเดียวกับพวกเรา ใช่เราสั่นสู้อะไรเราแบบ วิ่งจำอ้าวจำอ้าวอ่ะ แล้วเราก็แบบ <laughs> สั่นเวสสวนเลย
Oh.
เกี่ยวกับม็อกอะครับ
Something you want to get off your chest?
เจ้า มีเรื่องหนักอกหนักใจหรือ
Well, you needn't worry.
ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาหรอก
It was you, wasn't it,
เจ้าคือผู้พิชิตท่านม็อก
who defeated Lord Mohg?
นายของข้าใช่ไหมล่ะ <laughs> แม่นแล้ว
Fear not.
ดูชุดที่เราใส่ก็รู้นะ
I bear no grudge against him.
<laughs> ชอบมากชุดนี้บอกเลย
His eminence was felled in an honorable duel,
ท่านม็อกสู้ ด้วยเกียรติยศแล้วปราชัยเป็นเรื่องธรรมดาของผู้มั่นหมายที่จะเป็นราชา
and such are the risks of seeking lordship. Besides, what right have I to complain?
และผู้ที่เอาแต่หลงมัวเมาใน เสน่ห์โง่เขลาอย่างข้า
I blame the enchantment more than anything.
คงไม่มีสิทธิ์จะตำหนิอะไรเจ้า
Righteous Tarnished,
ท่านผู้มัวหมอง
we will have our victory.
ชัยชนะจะเป็นของท่าน
I swear upon my blood.
ข้าสาบานด้วยเลือดของข้า
Righteous Tarnished,
โอเค
we I swear.
ขอบคุณฮะ ก็ยังดีที่เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ <laughs> จากนี้ไปจะมีเทพเจ้า โอ้ my god และเราก็ไปแต่งตัวสวยจี๊ดมาแล้วทุกคน อัญเชิญผู้เฒ่าอันบักได้ แล้วอีกอันน่ะ ใครเหรอครับ อ่า เชียวริเย่โบรนี่ Come on man จะต้องรอเอ่อ อันบักอัญเชิญเสร็จก่อน มาเลยครับ Come on man ก็ระหว่างรอก็ขอปั๊บก่อนแล้วกัน <laughs> บัฟผิดใจเย็น ฮึบ buff damage มา แล้วก็หลีเลือด ซูดหนึ่งที แล้วก็ยกดาบไปเลย เข้าเลยครับ ฮึบ
My loyal blade
ดาบของข้า
and champion of the festival.
และวิรชนแห่งเทศกาล
Both your deeds will ever be praised in song.
การต่อสู้ของพวก เจ้าจะถูกเล่าขานไปตราบนานเท่านาน
Now, the vow will be honored,
คำปฏิญาณจักได้รับการเทิดทูน
and my lord brother's soul will return,
และวิญญาณของท่านพี่ก็จักหวนคืน
so that he may be my consort.
เพื่อเป็นราชาของข้า นั้นใครหรอ คุ้นๆนะเราอ่ะ อุ้ย แล้วจอยสั่นเลย อ่ะอ่า ฉันจำนายได้เพื่อน เราได้ rematch กันจากครั้งล่าสุดที่เราสู้กันที่แคริสสินะ ไม่ว่าท่านจะเก่งแค่ไหน ก็สู้ข้าไม่ได้ดอก เพราะข้ามีเพื่อน มาเลย อุ้ย ลาดาน่ะ มาเจอกันอีกรอบปะโอเค ไปละ <laughs> ใจเย็นก่อนนะฮึบฮึบ
General Radahn,
โอเค ขอดู movement
a pleasure to see you.
ท่านแม่ทัพลาดานโอ้ เข้าน้อยมากใจเย็นนะ
Do not belong to
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ขอ
Lord Mohg will have.
วิ่งไปรีก่อนอู้ปาด ปาดแบบ อย่างไกลเลย <laughs> โอ้ไม่ก็ <laughs> มาใหม่ครับ ผมมาแล้วฮึบ ลบโอเค สวย โอ้ มีดอกสองฮึบโชว์
General Radahn,
แล้วก็ฮึบ
a pleasure to see you.
โชว์ อุ้ย
This time,
มีอุกกาบาตด้วยมีอุกกาบาตด้วยหลบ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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
those
แล้ว ก็
Lord Mohg will have his
ยิงเวทสนับสนุนหนึ่งก่อนหนึ่งที คุยแล้วดูดไกลจัดไงฮึบ สองทีโอ้ ช้านานไปหน่อยช้านานไปหน่อย รีบทำอะไรทำอืมคิดเร็วทำเร็วครับ ขอซูดแป๊บโอเค มา ฮึบเข้ามานี่หลบสวยปาละฮึบโบะโอ้โจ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  ซูดก่อนโอเคแล้วก็โอ้ยหมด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 ขอรีขอรีฮึบแล้วก็ชึบโบะ จับสองมือเลย วิ่งไปรีบไปช่วยรีบไปช่วยเพื่อนก่อนไม่งั้นไม่งั้นแย่ไม่งั้นแย่ ใจเย็นนะใจเย็นนะอืม สวยฮึบ โอ้โห อย่าพึ่ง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 ขอรีก่อนขอรีก่อนครับ โอเคไม่สนใจสองคนนั้นแล้วแล้วเราก็ตีฟรีฮึบ ตีฟรีสวย ตีนะโอ้มาหาเราอีกแล้วหลบอ๋อ สองนัดแตกเลยเหรอ Come on ผมมาใหม่แล้วครับ ดูดิจะโดดหรือดูด อันนี้ดูด <laughs> ว่าโดด <laughs> งงอะไรก่อนเราใจเย็นนะ
General Radahn,
ฮึบเปิดเว้นหนึ่งที
pleasure to see you.
โอ้
After all this time,
โดนก่อนหนึ่งทีเลยครับโอ้โจโจโจ
those remains do belong to you.
ฟันไกลจังล่ะฟันไกลจังล่ะ
Mohg will have
สูดแป๊บสูดแป๊บ เฮ้ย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 มาหาเราเปล่านี่ อุ้ยอุกกาบาตมาอีกแล้วฮึบ ยิง โบะ อีกหนึ่งทีฮึบ โบะโอเคสวย รีแป๊บโอ้โห เหมือนทำไมไม่โดดหลบละ <laughs> หมดแต่ซุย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  วิ่งก่อนโอเค ฮึบ ฮึบโอเคสวยสวยสวยหลบได้สวยนะครับ โอ้ขอรีก่อนขอรีก่อนได้ไหมขอรีก่อนนะ แล้วก็ อึ๊บโอเค มันจะรีได้แล้ว แล้วก็ชาร์จมาเปิดเวทก่อนหนึ่งทีฮึบ โบะ จับสองมือแล้วเข้าเลย อย่าให้เพื่อนแท้งนาน โอ้เขาหันมาหาเราอีกแล้วหันมาหาเราแล้วฮึบโอเคสวยสวยสวยหลบได้สวยนะอื อย่ารับเกินอย่ารับเกินอย่ารับเกิน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับขอซูดก่อนนะ มาโอเคสวย ฮึบโอเค แล้วก็โบะ อย่าหิวอย่าหิวครับ ขอทีละทีทีละที อือโอเค เคนะดีนะ ฮึบโบะ ฮึบ โบะ ฮึบ โบะอ่า ได้อยู่ได้อยู่เท่านี้พอเท่านี้พอ ฮึบโอเค ไปละฮึบโบะ ฮึบโบะเปลี่ยนมาทีเราก่อนทำไมก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะนะนะ สูสองขวดเลยฮึบฮึบ แล้วก็ เติม เติมหนึ่งทีโบะสวย มามามาเหมือนจะมาหาเราปะ เหมือนจะมาหาเราใช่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  ไปก่อนนี่ อุ้ย ล้มเลย <laughs> ว้าว damage เข้าน้อยแต่ว่าเราแบบ ดี พี เอส ไง ขอ tactic ขอ tactic เลย อุ้ยเขาเป็นไรอ่ะ เหมือนจะมีออร่า เขาจะ buff damage ตัวเองเหรอ เท่านี้ก็ตีแรงเกินแล้วนะ <laughs> สองทีแบบแตกเลยอ่ะ โอ้ย ตูว้าวเหรอ สว่างจ้าเลย
Lord brother.
ท่านพี่
At long last you are returned.
ในที่สุดก็กลับมาหาข้าเสียที
Tarnished one,
ผู้มัวหมองเอ๋ย
aspiring lord of the old order,
ผู้จักเป็นราชาแห่งบัญญัติเก่า
if you have known sin,
หากเจ้าได้รู้จัก บาป
if you grieve for this world,
และ อาทรโลกใบนี้
then yield the path forward to us.
จงเปิดทาง ให้พวกเราเถิด
To I,
เพื่อข้า มิเคล่า
and my promised consort,
และท่านราดาน
Radahn.
ราชาแห่งพันธสัญญา โอ้ <laughs> ใจเย็นก่อนนะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดวิ่ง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  <laughs> มัฟก่อนมัฟก่อน ใจเย็นนะ อุ้ยมาอีกแล้วฮึบ โบ สวย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า สูดก่อนสูดก่อน ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ โอ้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 ยมาเหรอ เหมือนจะมาเหมือนจะมานะโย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  โหโหโห อย่างรู้ว่า <laughs> สู้ไม่ได้เลย รัวมาก หลบแล้วก็ปาดสวน ฮึบ ปาดสวน ฮึบ ฮึบฮึบโอเค ฮึบ ฮึบโอเคแล้วก็สวน สวย ฮึบ หนึ่งที ฮึบหลบ โอ้ ไม่สวยไม่สวยอันนี้ ฮึบโอเค รี แล้วก็ฮึบปาดโอ้โจ ฮึบ ปาด ไปก่อนนะ ใครอยู่ก็อยู่ไกลปู โอเค วิ่งก่อนละวิ่งก่อนละขอรีแป๊บนึงนะครับ โอเคเขาจะระเบิดเขาจะระเบิดวิ่งก่อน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  วิ่งเลย วิ่งแล้วก็หาหาที่รีดาบโอเค เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ ยิงเวทเปิดก่อนแล้วกัน เวทเปิดก่อนแล้วกันโอ้มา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  เหมือนจะมาเหมือนจะมา ฮึบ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 หลบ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 วิ่ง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  รีมานามาด้วย โอเค อันนี้หลบล่างหลบล่าง หลบล่างเลย แล้วเขาก็จะลง โชว์โชว์โตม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 โอเคสวย แล้วก็ขอหนึ่งทีหน่อยแล้วกัน สูดแป๊บ เฮ้ยอันนี้เขาจับมัฟดาบก่อน ฮึบ โบะหนึ่งทีงั้นโอเคฮึบ สองทีโอ้เหมือนจะหิวเกินเหมือนจะหิวเกิน ไปละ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  ฮึบ โบะก่อนหนึ่งที แล้วก็ โบะก่อนสองที อย่าเพิ่งมานะ เจนนะครับเจนนะครับ โอ้ ดี โอ้โจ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  ไปก่อนนะไปก่อนนะฮึบ ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับ แล้วก็รี ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วขอมารีดาบตรงนี้ก่อนถ้างั้น ฮึบ รีมานามาด้วย แล้วก็ ยิงเวทโอ้ ไม่สวยไม่สวยไม่สวยลืมดูลืมดู ซูดมา แล้วก็ไป ฮึบ โบะหนึ่งทีฮึบโอ้โจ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 เดี๋ยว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  โอเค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  หมดยาจะหมดยาจะหมดยาจะหมด โบะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเครอรอเขาลงรอเขาลง มาแล้วมาแล้วโอ้โจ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 ไปก่อนไปก่อน ระเบิดเลย ซูด ฮึบโอ้ยดูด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  ใจเย็นนะอืม อืมอืม โอ้ <laughs> ฮึบ โบะ ฮึบ โบะ โชว์ แล้วก็สวนได้หนึ่งที คิดว่าโอเค ฮึบฮึบโอ้ย เลือดเราหมดแล้ว มา โอ้ โดดมาหาเราสวย โอ้วิ่ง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  โดนสับหัวรัวแน่นอนโอ้ยจะปึ๊บปึ๊บ โอ้ เรียนนะ ยิงเวทก่อน โบะ โอ้มันจับมันจับ โอเค รีมานางั้น ฮึบ โบะ โอ้ไม่โดนหรอ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะฮึบ รูทก่อน ฮึบ โบะ ฮึบ โบะ โอเคโอเคโอ้จ้าจ้าจ้า เออกูกูกากา กูกูกากา กูกูกากา เมียมจัดบอกเลยทุกคน เป็นบอสที่ สู้มันแล้วก็ตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ก็ยาก แลกมากับความยากด้วยนะครับ แต่เราชนะแล้วไง ไอโซมาห้าแสนเลยเหรอ โอเค ได้อีกเวลนะ เฮ้ย เมียมจัดเลย เมื่อกี้แบบ อืม หมดหวังมากอะ <laughs> นึกว่าจะตายแล้วเพราะว่าท่ามันรัวมากเลย ไหนดูสิ ตรงประตูนั้นมีอะไร อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจสอบความทรงจำ ฮึบ
Lord Brother,
ท่านพี่
I'm going to be a god.
ข้าจะกลายเป็นเทพเจ้าให้ได้
If we honor our part of
หากพวกเราทำตามคำปฏิญาณได้สำเร็จ
Promise me
ได้โปรดขึ้นเป็นราชาของข้าด้วย
I'll make the world a gentler place.
ข้าปรารถนาจะทำให้โลกนี้อ่อนโยนขึ้น เย้ มงกุฎพรายแสง แล้วตรงนู้นมีอะไร เก็บรูนไปก็เท่านั้นไม่ได้หรอก <laughs> ทั้งหมดนั้นมีอะไรหรอฮะ แต่ว่ามันขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ตรงนี้มีของให้เก็บด้วย เข็มรับทีโอริเย่ โอ้ไม่นะทีโอริเย่ bro นอนแอ้งแม้งเลยเฮ้ย อะไรอ่ะ อันบักหรอ อันบักก็ไปด้วย โอ้ my god ขอโทษนะ แบบว่าเลย ช่วยได้เท่านี้ครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree สำหรับ ดี แอล ซี ก็จะมาจบลงที่ตรงนี้เนาะ ผมก็ได้เล่นเกมหลักไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง บวกกับ ดี แอล ซี นี้อีก ห้าสิบ ชั่วโมงก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเนาะ สำหรับค่า stat ของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย เลเวล สองร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น INT เนาะ เจ็ดสิบ ตั้งแต่เกมหลักแล้วนะครับ แล้วก็มี ศรัทธา สามสิบห้า เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็เล่นสายเวทบวกศรัทธานิดนึงนะครับนะ สำหรับเนื้อเรื่องเกมนี้ก็มันก็ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนตัวเกมเขาก็พยายามให้ผู้เล่นนั้นไปตีความเอาเองว่าอ่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแบบเกมเนื้อเรื่องมันไปในทิศทางไหนเนาะนะครับโอเคซึ่งอย่างหนึ่งที่เกมมันได้บอกผมก็คือไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะตายสักกี่รอบเราก็ยังมีโอกาสลองใหม่เสมอขอแค่เรามีความพยายามมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกคนว่าไม่ว่าชีวิตนี้มันจะยากสักแค่ไหน หรือว่าสถานการณ์มันจะแย่สักเพียงใดขอแค่เราพยายามและไม่ยอมแพ้ทุกอย่างมีโอกาสให้ลองใหม่เสมอไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะยากสักแค่ไหนพวกเราก็สามารถพิชิตมันแล้วก็ประสบความสำเร็จกับมันได้นะครับนะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าเนาะก็ลุ้นดูว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you บุยบุยบ๊ายบายแล้วเจอกัน ไปก่อนละบ๊ายบายจู